ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทาง YouTube ทุกท่านนะครับกับสบายดีพี่น้องชาวปปลาวนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มาต่อครับ เบิ่งต่อการสร้างบ้านสร้างเฮือนนะครับ เชิญติดตามได้เลยครับ กินข้าวเที่ยงแล้วก็พัก
เดี๋ยวนกเขาใส่
ลงจากหลังคาก็นั่งพักผ่อนพี่น้องค่ำพอดี
เออว่า
อืม เป็กแกก็ ขุดยัง
กระเทีย
ขุดยาคาเพีย ใจหวนไปถึงไหน
ฮะ
ไปถึงไหนยาคาเพีย
ห้าคนเลยหมด
อ๋อ ไปยังเบื่อปลา ไอ้เครือมันหนีปะ
นี่ เครือมัน
แมนแมนไม่เคยใหญ่นี่
อืมเครือมัน
อ๋อ ยาคาเพียเขาว่า เป็นเครือไม้ที่มี พิษ เมานะครับพี่น้อง สามารถไปไล่ในน้ำ ให้ปลาเมาและจับได้ง่าย มึนเมามึนงง
ไปหาขายลงคนมาขายห้องคิด
ฮะ
เบื่อปาก
ของเกิดจากธรรมชาติครับ ธรรมชาติ คนรุ่นใหม่ไม่รู้จัก คนโบราณโบราณโบราณหูจัก นะครับ
เราเก่งอะ
หูจักใช้ผลประโยชน์ เอาละครับ เมื่อนี้ก็มาทำงานกันต่อ หลังจากเมื่อวานนี้ทำโครงหลังคาบ้านเรียบร้อย เมื่อนี้มามุงหลังคาครับเมื่อนี้ มุงหลังคาใส่สังกะสีครับ แบบตามมีตามเกิดอยู่แบบ พอเพียงของคนจนนะครับ กระเบื้องมันก็แพงพี่น้อง ใส่สังกะสีเหมือนชาวบ้านเขาบางคน คนร่ำคนรวยคนมีตังค์เยอะเขาก็มุงกระเบื้องอย่างสวยงาม นี่เขามุงสังกะสี ครับ
พวกง้อนี่เจ้าลงเจ้าลงลงไปเทิง
โอ้ยแล้วจะก็ปีนขึ้นปีนลงคือเขาเหมือนกันเลย ต้องบอกผมว่า ทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ใหม่ไม่เคียงข้างนี่แบบ
อ๋อ
เอา
เอาเอาระดับ
นั่นแหละ
เอาระดับต้องทะเลโลก
เออฮะนะเออฮะนะดันเข้ามาโอ้นี่ เอาไปเอามันเออนี่แหละ นี่แหละนี่ เอาเจ้าตาทางที่ตัดได้ว่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเข็มยังกะปี
เอาจากไหน
เอาเอาทักษีหาบขาไปเลยโหลดนี่
งามขาวแล้วมันอย่างจริงงาม
โอ้
เออเอาลงถ้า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 ตะกระซางมัน
อย่าอย่าว่าอย่าอย่าว่าข่าวมัน
เอาขาวเป็นอาจารย์โหลด
คงลงแง่แง่งี้มันจะหมดอ่ะ
บ่บ่แดงบ่แดงแห้งดอก
บ่เอาเอา
เอาโอเค
มาจับตีนนี่ก็จะเห็นหมดสุกอนก็บอกมันมีแล้วตัวนี้นะบอกบ่ได้ใส่เสื้อมัน
บ่บ่เกี่ยวดอก
บ่ยังไงบ่ถึง
ตัวนั้นมันบ่มีขาวเอาขาวเป็นอาจารย์
อันนี้ตัดไม้ส่วนเกินออกครับ ตัดไม้ที่พอมันบ่เท่ากันตัดให้มันเท่ากัน จะได้โม่งสังกะสีโม่งหลังคาได้เท่าๆกันสวยๆงามๆ
มีสองเสียง
เห็นเนาะ
เห็นหรอวะ
เฮ็ดโม่งหลังคามาได้ก็ยาวเติบแล้วครับ ครึ่งหนึ่งของตัวบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว
นั่น ตัวโลด เออเอาซะให้มันออกถึงทางให้มันได้
แม่ลุกเอาเว้ย
เดี๋ยวก็ถึงข่าวแล้วใครก็ถึงเดี๋ยวลูกข้างปากแตกต้นข่าว
จะถึงเนาะ
เนาะก็ถึง
เอาใหม่ทางตรง
เอาใหม่ทางที่ลุงผมเอาลงไปใหม่ยาวๆคอที่ตะกอนมันดุ่มขึ้นมาเองมันออก
ไปเลย
เดี๋ยวไปเลยไม่เป็นไรแต่แต่ผมเอามา
อ่า
อยากย่างบ่มลงตัวเทิง
โม่งหลังคาสังกะสี
ที่หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นโทษ
แล้วไปแล้ว หนึ่งช่วง
เนี่ยแต่คุณแล้วนะ
นะครับ
เออกตินาบ่อยากว่าอยากนับ
เออหมอนี่
แล้วไปแล้วหนึ่งช่วงแผ่น
ยันว่าจะกราบทุกกันด้วย
ของตัวบ้าน
เอานี่นะเอา
นับนอกกับบุพี อะไรนะ
ต่อไปก็เริ่มขั้นตอนแถวที่สองครับ
ครับ ว่าว่าว่า
ขั้นตอนมุงหลังคาแถวที่สอง อ้าวครับ แถวที่สอง เครื่องเขาโตบ้าน กันแล้วแล้วนะพี่น้อง ครับ เครื่องหนึ่งของตัวบ้าน สังกะสีแถวที่สอง ขั้นตอนสุดท้ายเหลือตอกตะปูอีกดอกสองดอกก็แล้วล่ะ ลงมาพักเหนื่อยแล้วค่อยลุยกันใหม่
ก็บ่ผิดดอก
อ่า
ว่ากันได้เดียวบ่ได้บอกบ่ได้ว่า
นอนอยู่จะถือควรแต่ว่า
ผิดก็ต้อง
มาบ่อยากลงมันก็นอนอยู่หันก็ไปสิวายจักหัวกับโป้หวากกูเจ้า
เอาไว้ให้พี่ดูก็หลงมีก็
แน่ๆเลย
ดูผัดเพียงผู้เดียวเรื่องผู้เดียวเรียกก็โดนหลักไปได้
บ่มีนะเขาว่าใครใครจะ ใครใครจะหั่ง
ว่าแล้วผู้อีนั่นอี
เออ
ปีปลาแถงที่ดูน็อตมัน
เยอะโอ้ยโอ้ย ทีแรกจะว่าห้าวบ่อยากมานางบ่อยากให้นางกายให้นางจกผลจก
ไปติด
พักกินข้าวเที่ยงครับ
หมอเมืองหมอออกไป
รถจะก่อรถจะก่อ
วันนี้มีตำแตง
มันจะมึงใหม่ถือสงมันงง
บ่พอบ่พอใจเย็น
บ่บ่บ่
เลยไม่แบบ
ตำแตงอ่อมเนื้อปลาทอด
ไปรถ
รถบักเฉิด
ข้าวเหนียว
รักหัวยายนิงหวยโทษไปวังเขา
เหล้าขาว
รู้บางมันบ่ลอยของบ่เขาเต็มหู
เลือดลมฉูบฉีด
เจ้าสิเฮ็ดซั่นบ่
บอที่โตโตเอามา
ไปบอก
ห่วยเพราะมันเบิดเฮือนหยังก็สามสิบกว่าพุ่นแล้วเว้ย แต่แต่เจ้าสิเอาดอกตัวนั้น
บอกว่าปุ่ม สามสิบคือเทผืนนั่นแม่นบ่
ครับผมเทผืนน้ำสามสิบกว่าแล้วพอมาสุด
นี่ก็นั่งเฝ้า
ที่ห้องล้างบ้านเอามาหั่น ก็เอามา
เอาเนี้ย บ่ได้ว่าแล้วก็พยายามดี เสือละครึ่งสอบปุ๋ยให้เจ้าของฝ่ายเกือบให้พุ่นแล้ว
นะครับ กินข้าวเที่ยงแล้วก็พัก
เสื้อสงมันตัวนึงอยากแหนนอยู่
อาหารย่อย นั่งโซเลกันก่อน
มันไปเปลี่ยนซิมใหม่พุ่นเลย
โซเลคือคุยกันครับตามเรื่องตามภาษาหรือว่าปรึกษาหารือกัน
แอลทอกันอยู่เป็นเป็นนั่นอยู่
เรื่องเล่าเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามภาษาคน
ใส่
บ้านนอกต่างจังหวัดเนาะครับ
แอลสามสิบ
เหตุการณ์ที่งานแบบสบายๆ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง
ตอนเที่ยงกลางคืน
อืม
หนักมากไปหาคนช่วย
เนี่ย
ธรรมดา
อืม
โซเลกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวขึ้นหลังคาใหม่
ปีปีก่อนเดี๋ยวเป็นอะไร
แล้วก็
เป็นอีติก
ไม่ได้อยู่เหนือ
เนื้อ
นะ มันพัวเธอแล้ว
เก็บมันก็บ่ได้ว่างูน อีติ
เธอบอกมันเหลืองมันยังโดดมันยังลาย
ชุดหนึ่ง
มันบ่เสียหายดอก
อืมอืม
เป็นที่ให้แบ่งเครื่องต้องหามันที่เป็นเก่าต่อเก่า ที่ขาดน้ำลิ้นไล่เสือมาไล่สุดมันก็เลยว่าเออเอา
เอออยากได้ก็เอาโลดผมเลยว่ะ
อ่า หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ
คือเก่าอยู่ว่านี่
ฮะ
กินเที่ยงแล้วนั่งโซเลกันนั่งคุยกันหรือนั่งปรึกษาคุยเรื่องราวต่างๆสนุกสนานแล้วก็
เราก็บอกคือคือว่าล่ะ
ขึ้นหลังคาใหม่ ช่วงบ่าย มุงหลังคาส่วนที่เหลือ ครับเหลือไฟหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของตัวบ้าน
ข่าว
ครับ
เห็นลุมขาวแล้ววะ เราเห็ดไหวแล้วตัว
เออนะเห็นไหวแล้ว
หรือครึ่งหนึ่ง
เออเราเห็ดไหวล่ะ
ประมาณสองชั่วโมงขึ้นสิแล้ว
ตักไม้ไม่เจ้าจะตักเอาไม้บ่
เออสิตั้งเอาไม้ก็ได้สิบห้าเส้น
แต่แต่เจ้าเด้อตักเอาไม้ก็ได้
อืมว่าสิตั้งเอาไม้ก็บ่ผิดดอก
หมูเฮาก็มุ่งหักไปแต่ผีที่ทางก็มุ่งหักมามาแล้วอยู่กลางโลด
ว่าแล้วมันมันต่อสองอันนี้ออกตัวหนึงช่วงนี้
ไฟเด้อเว้ย
สองช่วงเทิงอันนี้
สูตรใหม่เลยเอาแล้วอยู่กลางมันจะได้หนับปีลองเบิ่ง
ก็ก็ได้คือกัน
เอาสิลงแล้วครับไปยืนในหมูแล้วครับ
เดี๋ยวก็จะทามหาเอาไว้ใหม่แท้ดูจิว่าแล้วเนาะ
ตามมีนี่แหละ
ได้คือกันแล้วแต่ว่าหันจักสิไปจังไดว่าแต่ว่าหันได้แต่ว่า
จะสิไปจังไดแหละ
เฮ้ยจะได้กูจะได้ซ้อมยังก็ติดไหนละงัดออก อ๋อ ออกตะปูออกโอ้ยเฮ้ยเขาจะพันลังชั่วโมงไปดิคนเดียว
หาก็มุ่งเลยแผ่นแผ่นที่สองของเขาต้องตาม
ได้คือเก่าแล้วแต่เนี่ย เอาที่ละเห่าเนาะใส่แล้วบ่นี่โอถาเพิ่นก่อน
จังแล้วอุถาเขาเบิ่งไหมเว้ย
ก่อน มันอยากตอกก็ได้เดี๋ยวนี้
หาเพิ่นสั่งก่อนหาตีนเพิ่นสั่งแล้วก่อน
อ่าครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปได้เกินครึ่ง ของช่วงสุดท้าย
บ่เห็น
มุงหลังคาครึ่งสุดท้ายหนึ่งชั่วโมงผ่านไปได้ไว นะครับ
มันแม่นบ่ลงได้
ไปสิแล้วล่ะ
มาเสีย
ว่า
ขาเสือ
อ่าบายบายในตัว ตอบเลยกลับมา จะได้ว่ามัน
อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยมุงหลังคาเฮือน เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ ส่วนที่เหลือ เหลือลบกันฝน อ่าลบระหว่างสังกะสีจอดกันต่อกัน นี่ครับ รังครึ่งบ้านหลังคา เป็นโลนี่ ทำหลบกันฝนรั่ว
ได้เลย
คือวิธีเฮ็ดลบครับแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
ไหมตัวลุมมันไหมมันไหมตัวลุมขันเนาะ
ทำที่หลบฝนสังกะสีหลังคา
มันจะไปน้ำมองครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านสังกะสีต่างๆมาทำให้มันงอ
สอง
แซ่บหนากับแบงครึ่ง เออนะพลิกพลิกใหม่มาด้วย
ที่ไร
เอา
ติดบ่
วัดไปแล้ว
มันสั่นกว่าได้ นี่แล้ว
แม่เอาไปนอก
ดังเงี้ยก็เหยียบลงเลยนะโหลด
ใช่หรอกแต่เราเป็นทางอยู่หรอก
ก็
ไร
ตอกบุษอันตัวให้สุดประกันแหละ
ก็เอาเป็นเหลี่ยมเหรอแต่ว่าไม่ใช่ไร
บูแมนต่อแค่ครั้ง โอ้โหก็แล้วครบใส่ครบใส่
แค่นี้ก็โอเคแล้วต่อฮะ เนาะ ว่าเราก็ดึงออกก็ตอกเวลาดึงออกเขาก็ตอกตะปู
ใส่ดอก
อืม
เอาไปแบก
งาม <laughs> เสร็จแผ่นที่สอง นะครับ นี่คือขั้นตอนตอบหลบหลังคากันฝนนะครับ ตรงรอยต่อสังกะสี ตรงกลางนะครับระวังบ้าน หลบหลังคา กบหลังคา ครบหลังคา ก็สำเร็จแล้วครับ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วขั้นตอนสุดท้าย ใช้เวลาสามมื้อครับ ตั้งเสาทำโครงและมุงหลังคา สามมื้อสามวันได้แค่นี้ถือว่าดีที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมา อ๋อ ทุกซื้อหาสิบสัตว์ยังสางมาแล้วภาษาจังแค่นี้ <laughs>
ไว้ให้
ลูกไปเขาได้นี่
เออดูเขาได้
อ้อน
อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนความนะครับ ต่อไปเป็นการตกแต่งภายในแต่ไม่รู้ว่าปีไหน เออ เดี๋ยวมีเงินจังต่อ ได้ปีละเล็กปีละน้อยนะครับ คนทุนหน่อย
เดี๋ยวเขาใส่
ลงจากหลังคาก็นั่งพักผ่อนพี่น้องคำพอดี
เออว่า
อืม เป็กแก่ก็หาย
โอ้จะใช้เส้น
ก็ใส่เส้น ยี่สิบแปดดีกรี น้ำใสๆน้ำใสใจจริงคือเขาว่า
ยี่แปดเลย
อืม
อันคันบุอัน
ธรรมชาติคนต่างจังหวัดนะครับ
อันบุถึงอันสี่สิบมันแสดงว่าผมมาจากอุบลนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสร้างบ้านสร้างเรือนกันเรียบร้อยแล้วครับมุงหลังคาสังกะสีเรียบร้อยตามมีตามเกิดนะครับเนาะ
ว่ามี
ทุนกระเบิด
หัวยางหายายพ่อเอง
ต่อไปก็สิ ไปหาเงินทางกรุงเทพ
เวลาผมเห็นเหลนว่าผมว่าผมเห็นเหลน
มาต่อเติม ตกแต่งภายในนะครับเนาะ ขอจบเพียงแค่นี้ท่านที่ดูใหม่ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเด้อ
ถือมานำในที่ก็เทกน้ำสิอยากกินไปแต่โตหันบ่หมอนี่
กดรูปกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องเล่าอันใดก็คอยติดตามชมด้วยครับเด้อ